ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายเอ้ยหยุดยิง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  หยุดยิงไอสัตว์หยุดยิงหยุดยิงมึงเข้าใจกูไหมเนี่ย
โอเคโอเค ไหนไหนไหน
ไอฟ้าไม่เอา
ไหนหัวอยู่ไหน
ใครใครใครถ่ายคลิปไอฟ้าเหรอ กูก็ถ่ายกูถ่ายแล้วเนี่ย
<laughs>
<laughs> เอาไปแล้วไป ไอสัตว์ไอสัตว์กูกูต้องเป็นของกู
ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
กูไม่ให้ต้องเป็นของกู
เอาไหนไหนไหนอยู่ไหนใคร ฮะ
ต้องเป็นของกู ของกูไอสัตว์ของกู ของกูของกูคนเดียว
อะไรอะไรปืนเหรอ
ของกูของกูของกูไอสัตว์ของกูกูวิ่งคนแรกเว้ยคนแรกเว้ยกูคนแรก
อะไร
กูคนแรกไอสัตว์
เอาวิ่งเหรอวิ่งเหรอ
ไปแล้วครับไปแล้ว
วิ่งเหรอใคร
วิ่งกันแล้ววิ่งวิ่งกันวิ่งกระโดดวิ่งกระโดดวิ่งโดดวิ่งโดดแอะวิ่งโดดแอะโอ้ยคุยโหดโหดครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วคนแรกครับคนแรกคนแรกต้องเป็นกูไอสัตว์คนแรก
เอาทำไมใครได้เหรอ โอ้สัตว์เยอะว่ะ
ของกูไอ้สัตว์กูไม่ได้เลย
ไหนมีแค่นี้เหรอ
อะไรวะ
นี่เหรอ ฮะ
โอ้
เอาเริ่มใหม่เหรอ
ใครได้วะใครได้วะ
ใครได้วะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไอสัตว์ใครอยู่นะ ใครใคร อ่ะกลับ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 ก่อน กลับมากลับมากลับ เออ ไปแล้วโอ้ยไอ้นี่ขี้โกงอ่ะไอ้นี่ขี้โกงอ่ะไอ้กระเป๋าหมีข้างหน้าผมขี้โกงอ่ะผมถ่ายคลิปอยู่นะเอ้ยเอ้ย ไอ้สัตว์ไอ้สัตว์สเต็ปสเต็ปสเต็ป ไอ้สัตว์กูที่สองกูที่สองกูที่สองกูเว้ย
เฮ้ยแม่งแม่งตอนไหนวะขี้โกงกูนี่หว่า
ไอ้อย่ามาเก้อบังนะเว้ย
เฮ้ยแม่งกระเป๋ากูหักกูว่าแล้วสัตว์กูจัง กระเป๋ากูห
ไอ้เหี้ยัอ้าวช่วยด้วย
ก
ของกูไอ้สัตว์ของกู
ไม่เลยแม่งกับกูไม่ไม่มีทันเขา
เอาไอ้ฟ้า ไอ้ฟ้าเก็บทำไมวะ โอ้ยสัตว์กูค้างกูค้างไอ้สัตว์กูไม่ได้เลยไม่ได้เลยเขาเลย กูไม่ได้อะไรกับเขาเลย กูไม่ได้กูไม่ได้กูกับเขา ไม่ ไม่ได้เฮียอะไรกับเขาเลย
ขอกูขอบ้าง
ไปนี่มานี่มานี่ดิมานี่ดิ ไปรอนี่มารอนี่นี่มารอผมนี่
ฮะ อ๋อ อุ้ยได้สองกระบอก
เร็วๆเด้เร็ว
เสื้อแพงเหรอเนี่ยคือซื้อ
เฮ้ยรออยู่ไหน ฮะ เรื่องยัง ให้สัญญาณ
ๆเตรียมเตรียมพร้อมเตรียมพร้อม
เอาเลยเอาก็
เอ้ย
เอาอยู่ไหนวะ
ยังยัง
เอาเอาเลยบอกเอาเลย
เอาเลยเหรอ
เออ
ไอ้รีบรีบจังวะ ไปแล้วครับไปแล้วไปแล้วอ๋อ ไปแล้ว อย่าหาว่า เอ๊ะครับคนฉลาดเขาทำกันอ่ะเจาะเจาะคนฉลาดเขาทำเฮ้ยไม่มีคนฉลาดทำเหมือนกูเว้ย
เฮ้ยเฮ้ยมันใครใครไม่เฮ้ยเฮ้ยเอาใครเนี่ยใครโดนน่ะ อะไรวะ ไหนอะ กูวิ่งตามอยู่เนี่ยทีเนี้ย เนี่ยว่าหัวแคนอ่ะเฮ้ยไหนคนไหนแจกวะ
ทำไมไม่ทิ้งทีเดียวเลยอ่ะพี่เก็บเก็บกันไล่เก็บกันเลย ไหนวะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะของมันทิ้งตรงไหนวะไอสัตว์แม่งทิ้งตรงไหนก่อนวะ
เออ
สัตว์ทิ้งตรงไหนก่อนวะไอ้ฟ้า
รัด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 
ไหนวะ ไปไปดิไปดิไปดิโอ้ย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 กี่กระบอกโอ้ยสเต็ตสเต็ตไอสัตว์สเต็ตของกูเยสได้หนึ่งกระบอกสองกระบอกสองกระบอก
ไหนวะคนไหน
อยู่ไหนอีก
คนไหนคนนี้เหรอ คนไหนคนนี้ใช่ปะ
อ่าผมผมยังไม่ได้พี่ผมยังไม่ได้
คนไหนคนไหน
<laughs> ผมยังไม่ได้ ผมยังไม่ได้ยังไม่ได้
ผมยังไม่ได้
<laughs> ไหนอะไหนอะพี่ออฟ เออมาเลยทิ้งทิ้งรัวเลย
เฮ้ยคนไหนวะ
ไอ้เหี้ยหมื่นหมื่นที่ผายเลยแคนกู
ไอ้เหี้ยนี่อะไรไปเนี่ยวะ
เฮ้ยไอไอเหรอ สัตว์เอ้ย ไปแล้วครับ